ในการแบ่งคลิปออกเป็นส่วนๆนั้นก็จะมีหลายวิธีด้วยกัน วิธีแรก ก็จะเป็นการแบ่งคลิป ทีละคลิป การแบ่งคลิปทีละคลิปนั้นก็ให้คลิกไปยัง คลิปที่ต้องการจะแบ่งจากนั้นก็เลื่อน playhead ไปยังจุดที่ต้องการ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Split หรือ กดปุ่ม S บนคีย์บอร์ด หรือ ไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือกไปที่ Split อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งทีละคลิป ต่อไปก็จะเป็นการแบ่ง ครั้งละหลายๆคลิป ต้องการจะแบ่ง หลายๆคลิป บริเวณที่มันตรงกัน เราก็กดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วก็คลิก ไปยังคลิปที่ต้องการจะแบ่ง จากนั้นก็ใช้วิธีเดิมก็คือคลิกไปที่ปุ่ม Split กดปุ่ม S หรือว่าคลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือกไปที่ Split อันนี้ก็จะเป็นการ แบ่ง ครั้งละหลายๆคลิปพร้อมกัน อีกวิธีหนึ่งสำหรับการแบ่งคลิป พร้อมๆกันหลายๆคลิปนั้นคือเลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการที่ ต้องการจะแบ่งพร้อมกันหลายๆคลิป แล้วก็เลือกไปที่ เมนู Edit แล้วก็เลือกไปที่ Split All หรือกด Ctrl Shift S ก็จะเป็นการแบ่ง พร้อมกันครั้งละหลายๆคลิปเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนั่นคือการ แบ่งคลิปณจุด playhead แล้วก็ เลื่อนคลิปไปทางขวา วิธีทำก็คือให้เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการที่จะแบ่ง พร้อมกันหลายๆคลิป จากนั้นก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกไปที่ playhead แล้วก็ลากไปทางขวา อันนี้ก็จะเป็นการ แบ่งคลิปแล้วก็ ย้ายคลิปไปทางด้านขวา วิธีทำนะครับเลือกเลื่อน playhead ไปยังจุดที่ต้องการจะแบ่งพร้อมกันหลายๆคลิป แล้วก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกไปที่ playhead แล้วก็เลื่อนไปทางขวา อันนี้ก็จะเป็นการ แบ่งคลิป แล้วก็ย้ายคลิปไปทางด้านขวาเพื่อจะให้มีช่องว่าง อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ marker ในการแบ่งคลิป ซึ่งก็จะเป็นการแบ่งคลิปพร้อมๆกันหลายๆคลิปโดยใช้ marker ในการเลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นเราก็กดปุ่ม M หรือคลิกไปที่ เมนู Edit แล้วก็ไปที่ Marker เลือก Add a Timeline Marker มันก็จะมีเส้นสีเขียวๆนี้ อันนี้คือจุด Marker ในกรณีที่เราต้องการจะแบ่งจุดนี้เราก็ ทำ Marker ก่อน แล้วก็ไปที่ เมนู Edit Marker แล้วก็คลิกไปที่ Split at All Marker ก็จะเป็นการ แบ่งคลิป ออกเป็นส่วนๆ ในการจะซ่อน Marker เราก็คลิกไปที่ Hide Marker View แล้วก็ลองเลื่อนดูก็จะเห็นว่า คลิปนั้นถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ในการใช้ Marker ในการแบ่งคลิป นอกจากจะแบ่งพร้อมๆกันหลายๆคลิปแล้วเรายังสามารถ แบ่งได้ครั้งละหลายๆส่วนพร้อมกัน นี่ก็จะเป็นการเปิด Marker ให้ดูว่าณตำแหน่งของ Marker มีตรงไหนบ้าง สมมุติว่าเราต้องการจะแบ่งบริเวณนี้ แล้วก็จะแบ่งบริเวณนี้อีกเราก็กดปุ่ม M บนคีย์บอร์ด เราก็จะแบ่งตรงนี้อีกเราก็กดปุ่ม M เข้าไป เพราะฉะนั้น เราจะแบ่งในส่วนที่ Marker แสดงอยู่ โดยวิธีนี้จะเป็นการแบ่ง พร้อมกันครั้งละหลายๆคลิปแล้วก็พร้อมกันหลายๆส่วน โดย ถ้าใช้วิธีปกติเนี่ยก็จะต้องมาทำทีละจุดแต่ว่าใน การใช้ Marker ในการแบ่งเนี่ยเราก็ สามารถจะแบ่ง ได้พร้อมๆกันครั้งละหลายๆจุด เมื่อต้องการจะแบ่งตรงจุดไหนเราทำ Marker เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปที่เมนู Edit ที่ Marker แล้วก็คลิกไปที่ Split at All Marker ก็จะเป็นการ แบ่ง คลิปต่างๆพร้อมกันหลายๆคลิปณตำแหน่งของ Marker ในกรณีที่เราต้องการจะลบ Marker ออก เราก็ไปที่เมนู Edit แล้วก็ Marker Remove All Marker คลิก Yes ซ่อน Marker View แล้วก็คลิกไปที่ Control M หรือว่า Hide Marker View แล้วก็จะเป็นการแบ่งคลิป ออกมาพร้อมกันครั้งละหลายๆส่วน ในการแบ่งคลิปนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าในการตัดต่อนั้นเราจะตัดต่อในลักษณะไหนบางลักษณะก็จำเป็นที่จะต้องมีการแบ่งคลิป อย่างเช่น ต้องการจะซ่อนตัวนี้ ลงมาแล้วก็ให้ตัวนี้แสดงขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการแบ่งคลิปในกรณีที่มีการตัดต่อพร้อมกันหลายๆแทร็ก เช่นต้องการจะย่อจุดนี้ให้ไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็คลิกไปที่ Send Backward หรือเราต้องการจะปรับให้ตรงนี้ไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็คลิกไปที่เมาส์ขวาแล้วก็เลือก Send Backward ก็จะเป็นการสลับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีการแบ่งคลิป